ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นวัดที่ตั้งอยู่เนินเขาเตี้ยสูงประมาณ 28 เมตร องค์พระธาตุช่อแฮเป็นเจดีย์ศิลปะเชียงแสนแบบแปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้ 12 บุด้วย ทองดอกบวบหรือทองจังโก้ องค์พระธาตุสูง 33 เมตร ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ 11 เมตร ลักษณะองค์พระธาตุตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยม 1 ชั้น ถัดขึ้นไปเป็นฐานหน้ากระดานแปดเหลี่ยม 3 ชั้นรองรับ ถัดไปเป็นฐานบัวคว่ำและชุดทองไม้แปดเหลี่ยม ซ้อนลดชั้นกันขึ้นไป 7 ชั้น จากนั้นเป็นบัวระฆัง 1 ชั้น และหน้ากระดาน 1 ชั้นจนถึงองค์ระฆัง แปดเหลี่ยมถัดขึ้นไปเป็นบัลลังก์ย่อมุมไม้ 12 และป้องไฉนส่วนยอดฉัตรประดับ ตกแต่งด้วยเครื่องบนแบบล้านนา มีรั้วเหล็กรอบองค์พระธาตุสี่ทิศ มีประตูเข้าออก 4 ประตู แต่ละประตูได้สร้างซุ้มแบบปราสาทล้านนาไว้อย่างสวยงาม ทุกปีจะมีประเพณีการไหว้ พระธาตุช่อแฮ เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาช้านาน เดิมจะจัด 5 วัน 5 คืน ได้เปลี่ยนแปลงเป็น 7 วัน 7 คืน วันแรกของงาน จะเริ่มขึ้นในวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 6 เหนือ เดือน 4 ใต้ของทุกปี ซึ่งถือว่าการจัดงานไหว้พระธาตุช่อแฮ ยึดถือตามจันทคติเป็นหลัก ประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ แห่ตุงหลวง ในการจัดงานมีขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ ประกอบไปด้วย ริ้วขบวนของทุกอำเภอ การฟ้อนรำขบวนช้างเจ้าหลวง และเครื่องบรรณาการ ขบวนแห่กังสดาล ขบวนแห่หมากเปง ขบวนต้นผึ้ง ขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระธาตุ 12 ราศี ซึ่งประกอบด้วย ขบวนตุง 12 ราศี ขบวนข้าวตอกดอกไม้ ต้นหมาก ต้นผึ้ง ต้นดอก ขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระธาตุ 12 ราศี ขบวนกังสดาล ขบวนตุงขบวนฟ้อน ลำการเทศ และมีการเทศ และมีการฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดก ทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับกลางคืนมีมหรสพสมโภชตลอดทั้งงาน สำหรับสิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่ พระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีขาล โดยพระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีเสือหรือปีขาล เป็นพระธาตุหนึ่งใน 12 ราศี คือเป็นพระธาตุประจำปีเกิดสำหรับคนที่เกิดปีเสือหรือปีขาล หากนำผ้าแพรสามสีไปถวาย จะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครองป้องกันศัตรูได้ การสวดและไหว้ให้เริ่มต้นนะโม3จบ แล้วสวดตามคาถาบูชาพระธาตุ5จบ พลังบารมีจะดลบันดาลให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พระธาตุช่อแฮหมายถึง เจดีย์บรรจุบรมสารีริกธาตุ พระศอกซ้าย และพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประดับบูชาด้วยผ้าแพรอย่างดี สิ่งที่สำคัญภายในวัดและเป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ องค์หลวงพ่อช่อแฮ เป็นพระประธานประดิษฐานในพระอุโบสถ ศิลปะล้านนา เชียงแสน สุโขทัย 2. พระเจ้าทันใจหรือหลวงพ่อทันใจ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิปูนปั้นลงรักปิดทอง 3. พระพุทธโลกนาถบพิตรและวิหารศิลปะล้านนา ประยุกต์เป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารศิลปะล้านนาประยุกต์ ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอย่างสวยงาม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2534 4. พระเจ้านอนเป็นพระพุทธรูปที่ชาวจังหวัดแพร่เคารพนับถือ ก่อนจะขึ้นไหว้องค์พระธาตุช่อแฮ ชาวบ้านมักจะแวะไหว้พระเจ้านอนก่อนเสมอ สร้างเมื่อขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เหนือ ปีพุทธศักราช 2459 เป็นพระเจ้านอนศิลปะพม่า 5. ธรรมาสน์โบราณ มีความสวยงามวิจิตรบรรจง ลวดลายไทยผสมศิลปะทางล้านนา และเจ้ากุมภัณฑ์มีความเชื่อว่า นาคที่เฝ้าบันไดกุมภัณฑ์ด้านทิศตะวันออกขององค์พระธาตุช่อแฮ ชอบหนีออกไปเล่นน้ำที่ลำน้ำแม่สายในหมู่บ้านเป็นประจำ ชาวบ้านจึงสร้างเจ้ากุมภัณฑ์นั่งทับขดหางนาคไว้ เพื่อมิให้หนีไปเล่นน้ำอีก และอันสุดท้ายที่น่าสนใจนั่นก็คือ แผ่นจารึกตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าพระเจ้าทันใจ จารึกสร้างเรื่องราวบันไดทางด้านทิศตะวันตก และสวนรุกขชาติช่อแฮ สำหรับการเดินทางไปวัดพระธาตุช่อแฮ เริ่มตั้งแต่สี่แยกบ้านทุ่ง อำเภอเมืองแพร่ ซึ่งเป็นสี่แยกใจกลางเมืองแพร่ สู่ถนนช่อแฮ และตรงไปตามถนนช่อแฮ ผ่านโรงพยาบาลแพร่สนามบินจังหวัดแพร่ หมู่บ้านเหล่า หมู่บ้านนา จากหมู่บ้านแต่ หมู่บ้านมุ้ง สถานที่ตั้งของวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง อยู่ในบริเวณเขตเทศบาลตำบลช่อแฮ ด้วยระยะทาง 9 กิโลเมตร จากตัวเมืองจังหวัดแพร่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่